ค่ะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะเราก็ได้ย้อนเวลากลับไป10กว่าปีที่แล้วนะคะย้อนเวลากลับไปตอนที่มหาวิทยาลัยนะคะเริ่มเปิดประตูต้อนรับบุคลากรรวมถึงนักศึกษาในรุ่นแรกนะคะค่ะจากนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องความเป็นอยู่ที่ละเอียดขึ้นนะคะเจาะลึกขึ้นว่า ทั้งบุคลากรแล้วก็นักศึกษาในรุ่นนั้นมีความเป็นอยู่อย่างไรนะคะไม่ทราบว่าการดำเนินชีวิตรวมถึงความเป็นอยู่ของบุคลากรในรุ่นแรกเป็นอย่างไรบ้างคะ
ไม่ค่อยต่างนะคะระหว่างอาจารย์กับนักศึกษาคือ
ศึกษา
ค่ะ
ที่กินแล้วก็ที่เดียวกันนะคะที่อยู่
ใช่อาจารย์
ค่ะ
เราก็อยู่หอเหมือนกันคือบุคลากรรุ่นแรกๆที่มาก็เราอยู่หอพักนะคะแล้วก็ร้านอาหารอะไรก็ไม่มี
ค่ะ หอพัก
ไม่มีเอาเลยนะคะ
ค่ะ
คนท้อนอาจารย์คนท้อน
คนท้อ
ครับ
นสมัยนั้นก็ไม่ใช่คนท้อนที่เราเห็นตอนนี้ด้วยค่ะมันเป็นคนท้อนยุคแรก
ค่ะ
ครับผม
ใช่
เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยมีใครรู้ด้วยซ้ำว่าคนท้อนมันมาจากไหนค่ะ
ครับคนท้อนที่มาจากไหน
สมัยแรกเนี่ยค่ะเวลาทานข้าวตอนกลางวันเราต้องขับรถออกไปทานท่าศาลาอันนั้นแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ท่าศาลาค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเรามีโอกาสดีเราจะยอมขับรถเข้าไปในเมืองเพื่อไปหาข้าวกิน
เพื่อไปหาข้าวกินนะคะ
เราอดอยากมากนะคะแล้วตอนเย็นๆเราก็ไม่มีที่กินในที่สุด
ใช่
ครับ
มีโรงอาหารกลางคืนคือที่โคนท้อน
ใช่
ค่ะ
KFC ของเราโคนท้อนฟู้ดเซ็นเตอร์นะคะ
ฟู้ดเซ็นเตอร์ครับ
โคนทอนฟู้ด
ฟู้ดเซ็นเตอร์
ค่ะสมัยนั้นตรง
เซ็นเตอร์
KFC
นั้นมันคือมันเป็นอะไรอะหน้าหอสาม
หน้าหอสามครับ ก็คือหน้าหอสามมันจะมีตรงครับมันจะมีตอนนี้ถ้าอยู่เยื้องๆหอสองครับมันจะมีต้นกระท้อนอยู่ต้นหนึ่ง
ตรงสระน้ำอ่ะ
ค่ะ
ครับอยู่ตรงนั้นแล้วก็ที่ลานจอดรถตรงนั้นนะครับพอตอนกลางคืนปั๊บก็จะมีเป็นรถเข็นของแม่ค้าอะไรต่างๆมาเลยเราก็เรียกสั้นๆตรงนั้นว่าเป็นโคนท้อน
ค่ะ
คนท้อน
หรือแล้วเราก็อยากจะทันสมัยเหมือนพวกที่อยู่ข้างนอกเวลาโม้เพื่อนที่อยู่ครับ
เราบอกเรา KFC
ออกไป KFC
เพราะเพื่อนที่อยู่มหาลัยอื่นเขาจะบอกว่าวัน
เออ
ค่ะ
นี้เขาไปกิน KFC บ้างกินพิซซ่าอะไรบ้างของเราเราก็นั่งที่ร้านโคนท้อนไอ้ KFC เหมือนกันแต่ถ้าประวัติจริงๆก็คือโคนท้อนฟู้ดเซ็นเตอร์
หอพักเรานี่มันจะมีปาฏิหาริย์อยู่เกิดบ่อยนะอาจารย์เวลาฝนตกมันจะเหมือนกับหอแบบหอปราสาทมืดอ่ะฝนตกปั๊บไฟดับ
ไฟดับค่ะ
แล้วก่อนหน้าไฟดับเนี่ยเมื่อก่อนหลังคามันจะเป็นเพดานมันจะเป็นฝ้าเพดานที่ยกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอลมพัดปั๊บ
พยุพยาบ
มันก็วืบอย่างนี้เลยแล้วอยู่เตียงบน เดี๋ยวเราก็จะแบบว่าตกใจมากเราก็จะแบบว่า ทำไงดีนี่มันต้องเป็นทอร์นาโดมาแล้วแน่เลยทุกคนก็จะลงกันมาข้างล่างแล้วก็มายืนหน้าหอมาดูหน้าหอเนี่ยข้างหลังมันจะเป็นสายฟ้าแล้วก็เป็นหอพักมันก็จะเหมือนผีสิงมากเลยแล้วก็เราจะจินตนาการกันไปว่ามันประมาณเหมือนกับ
ค่ะ
ทวิสเตอร์อารมณ์นั้นเลยทอร์นาโดอารมณ์เหมือนนางเอกในแบบหนังอะไรอย่างนั้นเลย
ว่า ใช่อารมณ์นั้นเลยใช่ ใช่ทุกเรื่องเราจะเป็นนางเอกตลอดเลย
ไม่ความเป็นจริงคือท่าศาลาเป็นแบบนี้ตลอดเวลาค่ะ
ใช่
ค่ะค่ะแล้วนอกจากความเป็นอยู่ในเรื่องของอาหารการกินการอยู่อาศัยอยู่หอพักแล้วทีนี้เรื่องการเรียนล่ะคะ มีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
มีปัญหาครูไม่มีนะคะนักศึกษามีหรือเปล่าครูไม่ทราบ
ครับผม และสภาพเรียนก็เหมือนที่หอพักครับพอช่วงหน้าฝนปั๊บนั่งเรียนสักพักแอร์ก็จะดับไฟดับ
เออใช่
คือแอร์นี่มีตั้งแต่รุ่นแรกเลยใช่ไหม
อืม
มีครับมีแต่
คะอ๋อมี
อ๋อเราไฮโซ
เราได้ใช้น้อย
มีเรา
ค่ะ
ไฮโซ
ไฮโซนะคะเราไฮ
เราไฮโซ
อ่า
ครับ
โซ
เราไฮ
เพราะนักศึกษาบางคนเพิ่งมาเจอแอร์ที่นี่แหละครับ
ตึกเรามีแอร์เรามีค่ะ
อ๋อนะคะ
ซึ่งคือพี่ใช่ไหม
ถ้าย้อนเวลากลับไปความประทับใจกับชีวิตความเป็นอยู่ในช่วงนั้นอยากที่จะให้แต่ละท่านนะคะเล่าถึงความประทับใจ ในช่วงนั้นให้ฟังหน่อยค่ะ
การลงชีวิตจะอยู่ได้สบายขึ้นเพราะมันเหมือนอยู่บ้านเพราะว่า
เอา ใช่
รอบๆนอกที่นี่ก็เหมือนนะครับที่ว่าเพราะว่าก่อนนักศึกษามาอยู่จะมีชาวบ้านอยู่ก่อนแล้วก็บางจุดก็จะมี
ค่ะ
ผลไม้ที่ชาวบ้านเขาปลูกอยู่
ค่ะ
ไปแย่งเขากินน่ะ
ชาวบ้านย้ายออกไปแต่ยังมี
ใช่ใช่
เออ
ครับจะมีหน่วยลาดตระเวนเคลื่อนที่เร็วและช้าเวลาโดนมดต่อยจะเคลื่อนที่ไม่รอดกันครับผม
ใช่ แล้วเวลาฝนตกพี่ไปหาปลากัน
ก็ ครับหาปลากันครับ
ใช่ไปหาปลาแล้วมาทำกับข้าวกัน
นุ่งผ้าขาวม้าอะไรก็ยังมีครับนะครับแล้วก็นุ่งผ้าขาวม้าเจอตะกรวดอะไรก็ไล่ต้อนกันอยู่ครับอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนหอพักก็มีพวกหอหญิงก็เปิดหอเดียวคือหอสามหอชาย
ใช่ สาม
ค่ะ
ก็เปิด
อ๋อสี่
โอ้ยหอหญิงจะมีสองหอหอสามหอสองนะครับหอชายจะ
ใช่ใช่
ค่ะ
มีหอเดียวคือหอสี่ครับผมแล้วก็วิถีชีวิตก็อยู่ตรงนั้นพอช่วง
ใช่
กลางวันก็ออกหาอาหารมีทั้งกระทุ้งมดแดงอะไรกันเนี่ยครับเพราะว่าร้านอาหารมีน้อยแล้วก็ระยะทางที่ออกข้างนอกก็
หา
ไกลมาก
ออกไปได้ยากเพราะว่าเมื่อก่อนรุ่นแรกๆมอเตอร์ไซค์มีสัก3
ออกไม่ได้
ถึง 4 คัน
ไม่มีจอมอยู่คันเดียวพี่มีรถจอมคันเดียว
อ๋อรถจอมคัน
อืม
เออแล้วจอม
เดียวครับ
เออ
เป็นบุคคลที่หล่อมาก
ครับ
ตรงนี้ต้องบอกสภาพว่ามหาวิทยาลัยนี้ถูก
ใช่
ค่ะ
ออกแบบสำหรับการใช้จักรยาน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแต่ละตึกแต่ละตึกเนี่ยนะคะทางเข้าจะอยู่ทางด้านในที่หันเข้าหา
ค่ะ
walkway ทั้งหมด
ใช่ใช่
ค่ะ
เลยค่ะเรากะกันว่านักศึกษาทุกคนจะถีบจักรยานไปเรียนอาจารย์ก็ถีบจักรยานไปสอน
ใช่
ค่ะ
น่ารักน่าเอ็นดูเป็นไงล่ะ
ครับ
ฝนตก
ค่ะ
โอ้น้ำท่วม
น้ำท่วม
ดินแดง
ดินแดง
แต่ว่าจำได้ว่ากำลังจะสอบ ITE ของอาจารย์นี่แหละค่ะ
ถูก
ถูกต้อง
ค่ะ
อืมถูก
IT ตอนนั้นก็แบบอ่านหนังสือกันดึกดื่นมากแล้วก็ฝนก็ตกหนักมากตอนนั้นตี 3แล้วยังไม่นอนกันพอสักตีสี่ตีห้าเนี่ยมีโฟนเข้ามาแล้วบอกว่า
ค่ะ
วันนี้งดสอบนัก
เพราะหออาจารย์น้ำท่วม
หออาจารย์น้ำท่วมมาคุมสอบไม่ได้โอ้โหแบบฮากันทั้งหอนะ
เย่เฮ้ยไม่ใช่นะนั่นไม่ใช่นะคะ
<laughs>
ใช่
จริงๆคือหออาจารย์นะไม่เป็นไรอาจารย์หออาจารย์น้ำท่วมเหมือนกันแต่ว่าบรรดาอาจารย์มาดูแล้วอาจารย์ก็จะบอกว่าเฮ้ยหอนักศึกษาน้ำท่วมนักศึกษาต้องมาสอบไม่ได้แน่ๆเลย
จริงเหรออาจารย์
ครับ
หยุดให้
อ๋
อ๋อ
โอ้
อมีความจริงเป็น
ยมาอีกแนว
ครับ
อย่างนี้
มาอีก
นั่น
เพราะ
แนว
คือประทับใจประทับใจ
ผมจำวันที่นั้นได้ครับวันที่22กุมภาพันธ์ปี 42ครับ
มาอีกแนว กุมภาใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
ไม่แล้วพี่พอไม่สอบปั๊บทุกคนทำไงโยนหนังสือแล้วไป
เฮ้
เฮในเมืองกัน
ใช่
ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเราก็นั่งเรือกันไปในเมืองใช่
อารมณ์นั้นอารมณ์นั้นนั่งเรือ
เวลาไปในเมืองคือต้อง
แล้วสอง
มันไม่
นั่งไม่ใช่นั่งเรือมีสองแถวว่ามีสองแถว
แถว
ใช่ค่ะงงค่ะว่าทางเรือคืออะไร
ไม่ค่ะนี่เป็นคำเปรียบเปรยคำเปรียบเป่รยเฉพาะวันนั้น
ใช
ค่ะ
เท่านั้น
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ก็ลุยน้ำกันไปเพื่อจะไปดูหนังกันในเมือง
คุณ
ค่ะ
คิดง่ายๆอย่างนี้นิดนึงนะคะในขณะที่กีฬาของนักศึกษามหาวิทยาลัยอื่นเนี่ยนะคะเขาก็เล่นกีฬาไฮโซไฮโซเดี๋ยวนี้เวลาเราแข่งกันตอนรุ่นนั้นนะคะ
ค่ะ
ครับเราตีล้อยาง
เรา แล้วเวลาเราแข่งกีฬาเราจะแข่งพายเรือ
ใช
ครับ
ที่สระน้ำ
่
ครับ
แข่งจับเป็ด
แล้วก็แข่งจับเป็ดโอ้
พายเรือกับ
อ่า
โห
สระน้ำหน้ามอ
จับเป็ด
คุณคะ
นั่นครับเนาะ
ใช่
อ๋อ
อ่า
ตรงนั้นเลย
สนามใหญ่หน้ามอเลยนะคะ
ครับผม
ใช่ใช่
ครับ
เราจะเอาสิ่งที่นักศึกษาถนัด
เรา ไปทำ
ครับ
ค่ะ
ถนัดบ้างแล้วก็ไม่ถนัดบ้างเพราะว่าพายเรือพอนั่งมันห้าคนพายใช่ไหมครับบางทีมพอครบห้าคนปั๊บเรือจมเลย
มันก็ อ๋อ
เราจะมีอีก2คนที่คอยตักน้ำออก
จากน้ำออกนะคะค่ะแล้วในส่วนของอาจารย์ก็คือ
ใช่ใช่
ใกล้ๆกันมากอาจารย์กับนักศึกษาช่วงนั้นนี่เราสนิทมากรุ่น1
ใกล้กันมาก
ใช
รุ่น2รุ่น 3แถวนั้นนะคะ
่
ครับ
คือ
สภาพชีวิตแทบจะเหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็
เหมือนมีงานลอยกระทงอย่างเงี้ยช่วงนั้นเราจะจัดเทศกาลแฟนซีแล้วก็อาจารย์ก็จะบ้าตามนักศึกษาไปด้วยคือแต่งแฟนซีมาด้วยสวยมากแต่ละนางก็จะอลังการกันมามากเลยก็มาแข่งกับนักศึกษา
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นก็ ค่ะเป็นรุ่นพี่นะคะก็ต้อง
ใช่ เป็นรุ่นพี่
หน้ารุ่นพี่
มา
นะอาจารย์นะใช่
กับหน้ารุ่นพี่
ครับ
ใช่
แล้วสนุกมากเพราะว่ามันจะมีความเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาเข้ามาอะไรอะมาทำกิจกรรมอะมันจะไม่ใช่แบบว่าอาจารย์ก็อยู่ส่วนอาจารย์นักศึกษาก็อยู่ส่วนนักศึกษาไม่เกี่ยวเลยมาแต่งแฟนซีอาจารย์ก็จะมาแต่งด้วยมาเดินด้วยมากินขนมด้วยมาอะไรเงี้ยเหมือนเป็น
ครับ ครับ
ค่ะ
พี่มากกว่า
ก็ดูง่ายๆเหมือนช่วงหนึ่งที่ชนเผ่าชนหนึ่งจะมีเทศกาลสักครั้ง
ก็คือ
ใช่ถูกต้อง
ครับจะอยู่ชนเผ่าทุกคนจะมีการแสดงทุกคนจะดีใจกันหมดเพราะว่าปีหนึ่งเราจะมีการ
ค่ะ
รื่นเริงของชนเผ่าของเรากันสักครั้งหนึ่งเพราะเรา
ค่ะ
หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งใช่
ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก
แล้วเมื่อก่อนเครื่องเสียงที่ศูนย์บันจะเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมากเปิดปั๊บ dance กันทั้งมออ่ะ
ทั้งมอนะคะ
ทั้งมอแล้วแบบว่าไม่เว้นอาจารย์ปีรันเนี่ยจะไป
เออ อืม
dance ด้วยอะไรอย่างเงี้ยสนุก
อืม
ค่ะ
มาก
ครับถ้าจะนึกภาพง่ายๆก็เหมือนเวลาเราเปิดไฟครับแมลงจะมาล้อมใช่ไหมครับที่นี่ก็เหมือนกันเมื่อก่อนก็เปิดเสียงเพลงปั๊บที่อยู่หอมี
ก็
ดนตรีขึ้นแล้วก็จะไปอยู่
อะไรอย่างเงี้ย
รู้กันก็จะมากันเลยอย่าง
ครับ
ใช
นั้นนะคะ
่
ค่ะแล้วท้ายสุดคือถ้า อีก10 ปีข้างหน้า ทั้งอาจารย์แล้วก็พี่เดชอาจารย์สมจิตแล้วก็อาจารย์สุขอยากที่จะเห็นมหาวิทยาลัยค่ะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เป็นประมาณไหนอยากที่จะให้ช่วยทิ้งท้ายไว้หน่อยค่ะ
คือครูอยากจะบอกว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยค่ะมีแนวทางชัดเจนนะคะคือเราก็มีนโยบายชัดว่ามหาวิทยาลัยจะไปยังไงต่อแต่สิ่งที่ครูอยากเห็นเนี่ยค่ะครูอยากจะเห็นว่าอยากให้มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยนะคะเป็นที่ยอมรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราผลิตนักศึกษาที่มีคุณภาพแล้วก็จบไปแล้วก็เป็นคนคุณภาพของสังคมอยากให้เป็นแบบนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของอาจารย์สมจิตนะคะ
คือชอบมหาวิทยาลัยที่ปรัชญามหาวิทยาลัยนะคะสอนให้คนเป็นคนเก่งและคนดีซึ่งไม่แน่ใจว่าณขณะนี้ยังคงเป็นคนเก่งหรือคนดีหรือเปล่าแต่ว่าเชื่อว่ามหาวิทยาลัยกำลังพยายามให้มันเกิดสิ่งนั้นขึ้นแล้วก็หวังว่าอีก10
ค่ะ
ปีข้างหน้า ปรัชญานี้ก็ยังคงอยู่แล้วก็มหาวิทยาลัยสามารถผลิตนักศึกษาที่เป็นอย่างนั้นได้จริงๆเพื่อตอบสนองกับสังคมค่ะ
ค่ะในส่วนของพี่เดชนะคะ
ครับส่วนของพี่ก็ ดูมุมมองของทั้งประชาชนและก็นักศึกษาครับเพราะว่าเรามาอยู่ทั้งที่ที่ประชาชนเคยอยู่มาก่อนเลยอยากให้มีการต่อไปมุมมองระยะยาวไปก็คือเป็นการอยู่ร่วมกันนะครับเพราะเหมือนเราก็ต่อไปเราจะตั้ง คล้ายๆศูนย์การแพทย์ใช่ไหมครับชาวบ้านก็จะมาใช้พื้นที่ในนี้เยอะขึ้นแล้วก็จะอยากให้มีการปรับพื้นที่ที่เป็นสวนสาธารณะชาวบ้านได้อยู่นักศึกษาได้อยู่เพราะว่าเราอยู่แบบพึ่งพิงกันต่อไปครับ
ค่ะค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะกับคนรุ่นแรกนะคะที่ยังคงสร้างรอยยิ้มทุกครั้งที่ได้ย้อนเวลากลับไปนะคะและที่สำคัญค่ะขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้ง3ท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราในวันนี้ค่ะขอบคุณ
ยังคงย้ำอยู่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะจะเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนในวันนี้นะคะว่าจะร่วมสร้างอนาคตสร้างความทรงจำที่มีต่อวลัยลักษณ์ร่วมกันอย่างไรนะคะวันนี้รายการเล็กชิ้นสดหมดเวลาแล้วค่ะพบกันใหม่ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีหลังเที่ยงกับดิฉันทิตยคุณเกษโรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ